สวัสดีจ้า วันนี้จะมา พาเพื่อนๆ ทำพลูด่างนะคะ พลูด่างมันเป็นไม้ที่ให้ความสดชื่นในบ้าน ชอบอากาศในที่ร่ม อุปกรณ์ก็คือตะข่ายทำเป็นวงกลม สำหรับใส่ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วต่อ เอ่อ ต่อที่เราทำไว้แล้วค่ะ คืออันนี้ทำมาตั้งนานแล้วค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ เพียงแต่มาต่อความยาวให้สูงขึ้น ให้พลูด่างเขาขึ้นตามสบาย วิธีการทำนะคะก็คือนี่แหละค่ะ ต่อต่อ แล้วก็มีขุยมะพร้าว เอาไปใส่ตรงช่อง เพื่อให้พลูด่างได้เกาะ เอ่อ เราสามารถทำพลูด่าง เก็บไว้ในบ้าน ให้มากรองอากาศให้มันสดชื่น รดน้ำวันละนิดละหน่อย ไม่เปลืองค่ะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน ทำให้บรรยากาศ สดชื่นสดใสเขียว มองแล้ว มีความสุขค่ะ สำหรับคนที่ชอบ ต้นไม้นะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราอยากให้เป็นรูปอะไรก็ได้ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ จะทำให้เป็นรูปหัวใจ อยู่หน้าบ้านค่ะ เรามีอีกกระถางหนึ่ง ซึ่งกำลังเตรียมไว้อยู่ เพื่อจะ เอามาต่อกันให้มันเป็นรูปหัวใจ โชว์หน้าบ้าน ประดับเสาหน้าบ้านค่ะ แล้วก็ให้ความสดชื่นสวยงามด้วย วิธีวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็ซื้อตาข่ายเพียงเม็ดละ ยี่สิบห้าบาทนี่ค่ะ แล้วก็ลวด เราหาลวดเก่าๆก็ได้ หรือเราใช้ อัน อันได้หรืออะไรมัดให้เป็นวงกลมวงกลม แล้วก็ เอาต้นพลูด่างมาปลูก อ้อมๆรอบๆ แล้วก็ให้มันเกาะขึ้นตามธรรมชาติ รับรองสวยงามมากค่ะ ให้มันเป็น สายยาวขึ้นไป ให้มันเป็นเครือยาวขึ้นไป แล้วมันก็จะเขียวตลอดตั้งแต่โคนต้นถึง ถึงปลายค่ะ เอาไว้ในร่มได้เลย ไม่ต้องกลัว มันไม่ชอบแดดนะคะ ไว้ในห้องน้ำก็ได้ สำหรับ ห้องเช่า คอนโดได้หมดค่ะ แล้วก็จับให้เขา เข้ากลุ่ม ให้เขาเกาะกัน เขาก็จะเกาะกันไปเรื่อยๆนะคะ เราเพียงแต่ ดูแล อย่าให้เขา เวลามันออกยอด อย่าให้เขาแตกค่ะ มันก็จะเกาะกันไปเรื่อยๆสวยค่ะ